เอาเลยฮะก็สวัสดีคุณผู้ชมกันด้วยนะฮะหายไปนานเลยนะฮะช่วงนี้พอดีว่า <laughs> คอมผมพังนะผมไม่ได้ขี้เกียจนะพอดีว่าคอมผมพังก็เลยเพิ่งประกอบใหม่นะฮะก็เลยเพิ่งมาส่งก็ได้ไม่นานมานี้นะฮะใกล้จะถึงปีใหม่แล้วนะฮะขอให้ทุกคนมีความสุขมากๆนะฮะแต่ใครที่ทุกข์อยู่ก็ขอให้ทุกข์อยู่แบบนั้นแหละครับ <laughs> ที่ผมพูดแบบนี้ก็เพราะว่า บางสิ่งบางอย่างนะฮะเราเสียไปหรือเราพลาดไปนะฮะเราก็ต้องไต่ตองอยู่กับมันสักแป๊บหนึ่งนะฮะแล้วค่อยหาความสุขให้ตัวเองนะฮะทุกข์ได้นะครับผมแต่อย่านาน <laughs> รอเลย โอเค เกมนี้มีชื่อว่า kinoko ใช่ไหมเป็นเกมญี่ปุ่นนะครับผม แต่ทำไมผมกด play ไม่ได้ อ๋อ นี่ เราเป็นเหมือนกิ้งก่านะฮะที่มาแจกความสดใสนะให้กับ เราสิ่งมีชีวิตที่น่ารักนะฮะที่อยู่ในเกาะแห่งนี้นะฮะก็ที่เข้าน่าจะเป็นแนวประมาณแบบว่า แจกความสดใสนะฮะ <laughs> ให้กับพวกแบบสิ่งมีชีวิตเล็กๆแบบนี้นะฮะมันก็จะมีภารกิจได้ทำด้วยนะฮะก็ไม่ใช่เกมที่อะไรมากก็เป็นเกมผจญภัยธรรมดาทั่วไปนะฮะเรามาดูว่า <laughs> มันให้เราทำอะไรนะฮะในแต่ละด่าน อันนี้ อะไร <laughs> ทำอ๋อ ให้ตักไม้ออกนะครับไม่ใช่ให้ตักกองออกนี่หรือเปล่าใช่ไหมให้ตักออกไปนะฮะ ครับ โอเค เรียบร้อยนะฮะ แล้วไอ้ตัวนี้ให้เราทำอะไร แล้ว ให้เราปลูกต้นไม้ใช่ไหมตรงไหนตรงนี้เหรอ อ๋อให้เราปลูกต้นไม้ ปั๊บ อ๋อหุ้ยพื้นเริ่มเขียว <laughs> พื้นเริ่มเขียวแล้วโอ้โห ผมลืมบอกไปนะฮะไมค์ผมเป็นไมค์หูฟังนะฮะอาจจะมีเสียงแสบๆหรือเปล่าผมก็ไม่รู้นะ ใครพอฟังได้ก็ฟัง <laughs> แต่ผมว่ามันน่าจะแสบๆเพราะว่า มันยังไงล่ะ มันช่างมันเถอะนะฮะเดี๋ยวมีตังค์ค่อยซื้อใหม่นะฮะ แล้วไอ้ตัวนี้ให้เราทำอะไร <laughs> เสียงอย่างน่ารักเลย แล้วอ๋อ ให้เราเอาหินลง ก็จะเป็นเหมือนเป็นแท่งเป็นแท่งขึ้นนะฮะโอเคหินนี้หรือเปล่า อ้าวทำไมทำไม่ได้ เดี๋ยวทำไม <laughs> ทำไม่ได้อ๋อหรือว่าเราต้องทำภารกิจให้หมดทุกตัวก่อน ตัวนี้ให้เราทำอะไร ตัวนี้ อ๋อให้เราแบบ เอาหิมะออกจากต้นไม้นะฮะนี่หรือเปล่าต้นนี้หรือไหมอ๋อ <laughs> ปั๊บ เรียบร้อยอันนี้ไงเสาเปิดให้เราแล้ว เฮ้ยแล้วแบบอุ้ยดูหญ้าแบบเริ่มขึ้นแบบ สูงมากเลย เฮ้ย หญ้าขึ้นสูงจัด เฮ้ย เดี๋ยวผมลองปรับ สุดๆดูนะว่ามันจะได้ภาพประมาณไหนนะฮะ ตอนนี้ผมปรับอยู่เป็น normal นะฮะ โอเค ปั๊บโอ้โห สวยไหมหรือเท่าเดิม <laughs> หรือเท่าเดิมไม่รู้นะแต่คอมผมเริ่มกระตุกกระตุกแปลกๆนะฮะเดี๋ยวถ้ามันกระตุกยังไงเดี๋ยวค่อยเอาลง <laughs> ไม่ได้แรงมากนะคอมประกอบใหม่ก็คืองบเล็กๆน้อยๆนะฮะอ๋อ ปั๊บอ๋อนี่ไงหน่วงเลย <laughs> อ๋อ ก็จะเป็นหินขึ้นอย่างนี้นะฮะเป็นสะพานข้ามน้ำไปนะฮะ จริงๆเราว่ายก็ได้ <laughs> เราไม่ต้องข้ามนะฮะโอเค เดินข้ามมาก็จะเป็นอีกฝั่งหนึ่งนะฮะ ของเกาะนะฮะ รู้สึกเกาะนี้จะไม่มีความเขียวเลยนะฮะใบไม้ก็ไม่มีสักใบนะฮะเราก็ต้องปลูกก่อนใช่ไหม มันสอนให้เราทำอะไรบ้างตักหิมะออกใช่ไหมนี่ ครับมี2อันนะฮะอันนี้ก็ต้นไม้อีกต้นหนึ่ง ตัวบอก แน่เริ่มเขียวแล้วฮะ ใบไม้เริ่มกลับมา <laughs> ไม่รู้ว่าเป็นเพราะอะไรแต่เริ่มหน่วงแล้วฮะ ถ้าหน่วงอีกสักแป๊บผมก็จะเอาลงแล้ว <laughs> ทุกคนก็ซึมซับไปก่อนนะฮะในช่วงที่มันยังไม่กระตุกแต่ตอนนี้เริ่มกระตุกแล้วเริ่มกระตุกแล้ว <laughs> มันจะให้เราปลูกต้นไม้ด้วยใช่ไหมอันนี้คืออีกที่หนึ่งนะฮะตักออกไป ตักออกแล้วพื้นก็จะเริ่มเขียว <laughs> พื้นเริ่มเขียวแล้วหญ้าก็เริ่มเกิดแล้วฮะโอ้โห เกิดเร็วมาก <laughs> เริ่มหน่วงแล้ว เดี๋ยวปลูกต้นไม้ก่อน ปั๊บเรียบร้อยไอ้มีสองต้นว่ะ เริ่มหน่วงแล้วฮะเดี๋ยวผมมาลงกันแป๊บนึง <laughs> ไม่ไหวนะฮะคอมไม่ได้แรงมากนะฮะ ประมาณนี้ก็น่าจะไหวอยู่ ลื่นขึ้นใช่ไหม แต่กภาพก็ drop ลงไปนิดนึงนะฮะนิดนึงไหมหรือเยอะเลย <laughs> แล้วต้นไม้ต้นหนึ่งอยู่ไหน ต้นไม้ต้นหนึ่ง อยู่ไหนเอ่ยอ๋อบนนู้นบนนู้นบนนู้น ไม่รู้ว่าเกมนี้จะจบยังไงนะฮะ ผม มันไม่เกมไฟล์ไม่เยอะนะเป็นเกมแค่กิกเดียวแต่น่าจะจบในอีกไม่ช้านี้นะฮะงั้นผมจะเล่นให้จบเลยแล้วกันนะฮะ หวังว่าจะไม่นานเกินชั่วโมงนะฮะ เรียบร้อยนะฮะ นี่ไงเสาเปิดให้เราแล้ว เสาเปิดเรียบร้อยโอเค โอ้โหสวยมากนะแถวเนี้ย ถ้าแบบว่าถ้าคอมผมแรงมากกว่านี้ผมจะปรับไฮให้ทุกคนแบบดูทั้งคลิปเลยแต่ว่าไม่ไหวจริงนะฮะไม่ไหวจริง <laughs> ไม่ไหวจริง อันนี้ก็กดลูกศรลงนะฮะ ปั๊บ เรียบร้อย อุ๊ย <laughs> เดี๋ยว ทะลุลงไปเลยเหรอ โอ้โห อ๋อนี่เป็นในถ้ำใช่ไหม โอ้โห สวยจริง สวยจัดโอ้โห เป็นเห็ด อันนี้พวกเห็ดอะไร เห็ดหลินจือใช่ไหม เห็ดเรืองแสงเราเก็บได้ไหม ไม่ได้อะเราทำอะไรกับเราไม่ได้เลย นะฮะ ให้เราเดินดูอย่างเดียว โอเค เดินแบบซึมซับบรรยากาศนิดนึงนะครับ โอ้โห สวยดี สวยจังอะไรจริง โอเค ใกล้ถึงทางออกแล้ว โอ้โห แสบตา แสบตา โอ้โห สวยมากเลย เดี๋ยวแคปไว้ก่อน แคป โอเค <laughs> แคปไปก่อนนะฮะ ไม่รู้จะ ได้ใช้เป็นปกไหม แต่น่าจะได้ใช้ โอเค มาอีกฝั่งนึง เราต้องเริ่มจากตรงไหนดี <laughs> กว้างมากนะ ผมว่านี่ไงต้นไม้ต้นหนึ่งที่เราต้องฟันก่อนใช่ไหมไม่ใช่ ที่เราต้องเอาหิมะออกก่อน ปั๊บ เริ่มเขียวไหม เริ่มเขียวไหม เริ่มเขียวแล้ว เริ่มเขียวแล้ว เดี๋ยวผมขอสำรวจดูก่อนว่าแถวนี้มีอะไรนะฮะ จะได้ไม่พลาดอะไรไปสักอย่าง อันนี้คือเกาะฝั่งตรงข้ามที่เราเพิ่งมาใช่ไหม นี่ไง เขียวแล้ว เกาะนั้นเขียวแล้ว <laughs> เกาะนี้ยังขาวอยู่ เฮ้ย นี่ไง ที่พรวนดิน ไม่ใช่ที่ปลูก เอ้า เดี๋ยว อะไรเนี่ย เฮ้ย ไม่ใช่หลุมปลูกต้นไม้นะฮะ มันเป็นหลุมของเจ้าตุ่นนะฮะ นู่นน่าจะเป็นหลุมของเราที่ปลูกได้ ถ้าไม่ใช่ก็ไม่รู้แล้วแหละ <laughs> ใช่ไหม โอเคได้ครับผม มีหลุมตุ่นด้วยนะฮะ หลุมหลอกนะฮะ เรียบร้อย เริ่มเขียวไหม เริ่มเขียวแล้ว เริ่มเขียวแล้วครับ เริ่มเขียว <laughs> เริ่มเขียวขึ้นเรื่อยๆ ส่วนนี้ ไอ้นี่หลุมหลอกนะฮะเนี่ย ไอ้นี่ <laughs> หลุมหลอกเป็นหลุมของตุ่นนะฮะ นี่ไงต้นหนึ่งนะฮะ โอ้โห เริ่มหน่วง ขนาด normal ยังหน่วง ปั๊บ ครบแล้วนะฮะ ส่วนกองหิมะก็นี่ไง อยู่ไม่ไกลกันเลย ปั๊บ ครบแล้วฮะ เหลืออีกก็คือน่าจะเป็น ไอ้เจ้า อันนั้นหรือเปล่า ไอ้เจ้า ไอ้ที่มันปลูกต้นไม้อะ นั่นน่ะ ไอ้หลุมหลอกอะ <laughs> นี่หรือเปล่าเนี่ย โอ้โห ตรงนี้สวยมากเลยนะฮะ สวยมากเลยแถวนี้ เดี๋ยวแคปไว้ก่อน <laughs> แคปไว้ก่อน แคปไว้อย่างเดียว อะไรสวยๆนี่แคปไว้ก่อนนะฮะ นี่ไง หลุมนี่ไง โอ้โห มาแอบอยู่นี่ ปั๊บ เสร็จเลยหรือเปล่าเนี่ย อู้ พา กระตุก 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 เรียบร้อยครับผม หญ้าก็เริ่มสูงขึ้นเรื่อยๆ คอมผมก็เริ่มกินสเปคขึ้นไปเรื่อยๆ <laughs> เกมไฟล์เล็กๆนะฮะ แต่กินสเปคนี่ระดับคอมแบบ <laughs> ระดับแบบ CG เลยนะฮะ อะไรคือ CG วะเนี่ย <laughs> เสาตรงนี้ก็จะขึ้นไปตรงนี้ใช่ไหม ลูกศรลงครับ นี่ไง ปึ๊บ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  โอ้โห ก็ทำดีจริงๆนะเนี่ยทำดีแบบ โอ้โหเกาะนี้ ใหญ่จัด เกาะนี้เขียวแล้วนะฮะสวยมากนะฮะ ก็เหลือแค่เกาะนี้นะฮะอุ้ยอยู่ดี <laughs> เกือบตกเกือบตก เกาะนี้มีอะไรเนี่ย มีตุ่นด้วยนะอุ้ยตุ่น <laughs> ตุ่นทะลุหิมะเห็นไหมเห็นไหม พวกแบบ ตุ่นอย่างเงี้ยมันเดินยากใช่ไหมเราก็ต้องมาทำให้เกาะเขียวนะฮะ <laughs> ทำให้เกาะมีพืชพันธุ์มากขึ้นนะฮะเพื่อจะได้เจริญชีวิตต่อนะฮะ <laughs> ใช้คำว่าเจริญชีวิตเลยโอ้โห ต้นไม้นี่ตั้ง3ต้นนะ อันนี้โอ้โหมีเจ้าพวก คุยได้ไหม เฮ้ยมีการส่งหัวใจด้วยนะฮะ อันนี้คืออะไร อันนี้หมาป่า ไล่กัดผมไหมเนี่ยไม่ใช่ไหม ไม่ใช่ไหมไม่ใช่ไหม นี่ไม่เป็นไรไม่ตื่นแต่เด้ง <laughs> แต่เด้งได้นี่นี่ <laughs> เด้งได้ <laughs> เด้งได้โอ้โห นี่น่าจะเป็นโฟมนี่ไงหลุมไม่หลุมหลอกนะโอเค ครับปลูกต้นไม้เรียบร้อยฮะเริ่มเขียวขึ้นมาแล้ว เริ่มเขียวมาแล้วข้างล่างนี้มีเกาะด้วยนะฮะ รู้สึกจะเดินมาฝั่งนี้หรือเปล่าใช่ไหมอ๋อนี่ไงนี่จะเป็นทางลงใช่ไหม ใช่ไหมอ๋อใช่ด้วย เฮ้ยนายไปทำอะไรอ่ะ โอ้โหมีการส่ง mini heart ให้ด้วยนะ <laughs> รู้สึกจะเป็นนี่ไงต้นไม้ต้นหนึ่งนะฮะ หมดไหม ไม่หมดนะฮะ เหลือไอ้เจ้า อะไรวะ ไอ้หลุมอะไอ้ที่เป็นหลุมอะใช่ไหม โหแล้วหญ้าเริ่มสูงนะฮะเริ่มมองยากขึ้นนะฮะ เฮ้ยเดี๋ยวนี่อะไร เหมือนเราจะเก็บอะไรได้ <laughs> ต้นไม้นี้หมดแล้วนะฮะ ก็จะเหลือไอ้ หลุมนะฮะหลุมที่เป็นแบบ ยังไงล่ะหลุมปลูกใช่ไหม ใช่ไหม ไม่รู้ลืม เดี๋ยว ขอเดินดูก่อนนะฮะ นี่คือหลุมแรกนะฮะที่เราปลูกไปแล้วนะฮะ อะไรคือมี <laughs> อะไร อันนี้ทางกลับเรานะฮะ เฮ้ยแต่ว่าหายากจริงนะ หายากจริงนะฮะ เดินให้มันทั่วๆเลยแล้วกันนะฮะ ไม่มีฮะ อ๋อนี่ไง โถ่เอ้ยหาตั้งนาน ครับโอเค เสานี้เปิดแล้วนะฮะ ครบนะฮะในที่สุดเราก็ไปด่านต่อไปได้ หรือเปล่า <laughs> หรือจบไม่รู้ต้องลอง ปั๊บ ปึ๊บปึ๊บขึ้นมาแล้วขึ้นมาแล้วขึ้นมาแล้ว เราวิ่งตามเราวิ่งตาม เราวิ่งตามเลยเราวิ่งตามเลยนะฮะ เราวิ่งตามไปเลย โอ้ขึ้นไปบนภูเขานะฮะ วิ่งตามไป เหมือนจะไม่มีไปต่อแล้วหรือเปล่า <laughs> จบแล้วเหรอ ก็เกมกิ๊กเดียวแล้วเนาะนี่ไงเพลงเริ่มขึ้นแล้วนะฮะ ก็น่าจะจบเพียงเท่านี้ ไม่น่าจะมีต่อนะฮะ น่าจะจบแล้วนะครับเพลงขึ้นอย่างนี้น่าจะ thank for playing นะ <laughs> น่าจะ thank you for แล้วนะฮะขอบคุณที่เล่นแล้วหรือเปล่า อัพ มืด เรียบร้อยนะครับผมจบเป็นที่เรียบร้อย จบเร็วมาก นะ <laughs> นี่ กิ้งก่านะฮะตาม่วงด้วย <laughs> อ๋อ นี่ถ้าจับหมวกในตำนาน kinoko นะฮะเรียบร้อย นี่คือผู้สร้างนะไปดูเปิดได้ไหมเนี่ยเปิดได้ละมั้ง เปิดได้แหละ อ๋อนี่เป็นผู้สร้าง <laughs> อันนี้คือ Easter egg ใช่ไหม มีคนเขาคิดมานะฮะ โอเคก็สำหรับคลิปนี้ก็ไม่น่าจะมีอะไรมากนะฮะก็คงจะมีเพียงเท่านี้นะฮะ ก็เป็นเกมแบบว่ามาให้ขายคิดถึงเท่านั้นเองนะฮะ มาให้ขายคิดถึง <laughs> พูดไม่ชัดมาให้หายคิดถึงแค่นั้นนะฮะเพราะว่าไม่ได้เจอนานนะฮะ โอเค นี่ โอเคครับผม thank you for แล้วฮะ ก็บายนะครับผมก็ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าจะเป็นอะไรก็ ฝาก กดไลค์นะฮะ <laughs> กดทำไมไลค์ไม่รู้นะฮะเพิ่งทำเลยไม่รู้ว่ากดไปทำไมไลค์ <laughs> ก็ตามนั้นเลยครับผมบายครับผม